One of our structures is being attacked. The Legion have fractured a Hellborn tower.
เฮ้ยกูจะกดไปเซนเนอร์
สเกลสเกลสเกลขึ้นบนได้ไหม ถ้านายอยู่กับผมโดนกดชัวร์ ให้ลาฟังผมเนี่ย อ๋อวอร์ดเอ้ยอย่างนั้นหัวอยู่คนเดียวนะถ้าละถ้ามีคนฟาร์มลาฟาร์มปะ ถ้าลาฟาร์มอยู่คนเดียวก็ได้
เออง่วงนอนเว้ย
เออ
<laughs>
ออก พี เค เดี๋ยวได้ พี เค แป๊บ
เฮ้ยมึงไปบนไหม
ระวัง
ให้พี่เดกลางเนี่ยนะไอ้สัตว์มึงพวกมึงคิดอะไรอยู่
แก้วบาทแล้วห้าสิบบาทแล้วห้าสิบบาทแล้ว ห้าสิบบาทแล้ว
ป้อมล่างจะแตกมากันหน่อยเร็ว
ไอ้ไปยังไงเหรอลูกแพ้ ดูเลยล่างล่างที่อะไรไอ้สัตว์
อ้าวเฮียเมื่อกี้มันอยู่ล่างเนาะ
มาหน่อยดิไอ้สัตว์มันแม่งหิวอ่ะกูก็หิวเป็นนะเว้ย
มาดิมามา
มันมากลางแล้วนะ
เห็นใครกูโดดหมดเลยสัตว์
เป๊ปกดรีเจนว่ะเฮ้ยเป๊ปกดรีเจนว่ะเฮ้ย
ใครกูโดดหมดเลยสัตว์
<laughs> ใจเย็นเพื่อน เรายังมีหวังกันพี่เดกูโหด <laughs> มึงกลับบ้านจริงอะพี่เด พี่เด
ต้องตายสัตว์ มานาไม่มีวาย
พี่เด มึงไม่กลับบ้านจริงเหรอ
กูวิ่งแข็งตัวแล้วกูเดินกูวาร์ปกลับไอ้สัตว์
The light returns to our crystals. Are you ready?
เอาได้ปะหรือว่าเป๊ปมันซ้อนวะ
ทั้งเพปทั้งเรวแนนอะ แป๊บนึงเพื่อนกูขอทำหน้าที่กูก่อนแป๊บนึง กูเป็น support
โอ้พวกมันจะพอดเหี้ยอะไรนักหนาไว้สัตว์กลัวแพ้เหรอ เมดเบนมึงมองเหี้ยอะไรวะ จะดึงดาวนะ
<laughs> มึงแม่งสังเกตนะไอ้สัตว์ <laughs> นี่เกิดมึงไม่บอกกูก็ไม่รู้ว่าเบดเมนมองอะไร
นี่มันกำลังจะขึ้นเลยเลยว่า ดวงดาวมันไกลโพ้นแน่เลยสัตว์ แต่เป๊ปมาโยนอ่ะมึงได้ไปไกลกว่านี้
<laughs> เบดเมนมองเหี้ยอะไรวะ ชิบหายแล้วเพื่อนกูไปอีกแล้วหนึ่ง เฮ้ยมันเห็นมึงแล้วเพื่อนมันเห็นมึงแล้ว ไล่เพื่อนไล่จัดมันเพื่อนฆ่ามัน พี่เด้พี่เด้ ต่อได้ต่อได้ฆ่ามัน พี่เด้โหยกระโดดฟันเลยพี่เด้โหยกระโดดฟัน
โหไล่ลึกไปแล้ว
เยี่ยเพื่อนวาร์ปมา กลับเลย
พ่อมา
พ่อมาพ่อมา
พ่อมาก็บวกดิ บวกดิบวกดิ
เออบวกดิ ฆ่าไม่ได้เพื่อนนั่นแหละเออ เฮ้ยตัวไทยเพื่อน
โอ้โหเจ็ดร้อย โอ้พ่อกูมา
กลับเลยเพื่อนกลับเลยเพื่อนพ่อมานี่เกิดชนะได้นี้ดังเลยนะเว้ยสี่
พ่อกูมา รอเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เลยว่านอยฉัด
เกมนี้ชนะได้นี่สี่ต่อห้านี่เว้ย
มึงตีคลิปเหรอ
เอาแล้วมีกูไม่ต้องห่วงเพื่อนชนะแล้ว
อ๋อ
กูแบ็คคิงแม่งไอ้สัตว์มึงมาเดี๋ยวกูออกหาค้อนเลยครับไม่สนใจ เดี๋ยวมึงก็เฉียวกันทั้งทีมอ่ะ
เฮ้ยเป็นกูออกเกมเว้ย
เออคิดอยู่อันนั้นเป็นตัวเลือกสุดท้าย โอ้โห
เอ อมามาเฮ้ยเอาดิเอาดิ
โอ้เป๊ปไอ้เหี้ยมึงมาทำไมเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย แต่ปืนที่อื่นไอ้เหี้ย
เอาดิเพื่อนสู้มันดิ
โอ้โหมันโยนมาใส่นี่ควาย ตัวแตกเออ
สุดยอดเพื่อนมาฮีโร่ ไอสัตว์มันจะร้องเพลง
รออย่างเดียวเลย
อ้าวไอ้อดได้เงินเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยมาเอาดิเพื่อนห้าสิบบาท
เดี๋ยวกูไปเอาเพื่อนมา
เอาไปเถอะ อุ้ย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 ต้องช่วยมันแล้วอ้าวสวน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 
โอ้ โว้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 
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนเพื่อนเดินมาหากูสิ
สวนดิสวนดิ อ่านี่นี่เออ
ฆ่ามันเพื่อนต่อเพื่อน เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยทีมเรา
อุ้ย
เอามาว่ะเฮ้ยมาฮีโร่เพื่อนมาฮีโร่
เพื่อน มึงตายเมดเมดมึงมึงก็อือหือ
นี่ไงล่ะมาฮีโร่
ไอสัตว์กูจะไม่มาฮีโร่แล้วตอนเนี้ยไอสัตว์ เชี่ยแม่งเฮ้ย พี่เดเอาเลยพี่เดมึง โอ้แม่งดูโอ้ดูพี่เดดูพี่เดโอ้ยัดเข้ ตอนนี้ครับ เชียร์เพื่อน
เอ้ย
เอ้ยมาฮีโร่ตัวหลังมานะ เอาว่ะพี่เดกูชิวว่ะ
เดี๋ยวโดนโดนแซ่ฟาดตายนะ
เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยนั่นแหละ เด็ดเค เอาไงครับลาลาตอนนี้ครับเดินไปแล้วแทงครับแทงตอนนี้ชวนตีสองตัวเดินตรงนี้ไม่ตายแต่ตอนนี้ครับกาเดเตอร์กำลังเจาะเชาะเชาะไม่ตายตอนนี้ตายเกิดเป็นหนึ่งทีเลยตอนนี้กาเดเตอร์กำลังวินวอลไปเดี๋ยวลาเกิดใหม่ทีหนึ่งแล้วต้องไงตอนนี้ ลาลาลาเอาพี่เดเก็บโอ้โห สุดยอดไมฮีโร่
เอาดิเข้าดิเข้าดิ
เอาไงเพื่อน ขอยกูขอให้มึงบัญชามาเพื่อนเดี๋ยวกูเข้าไป
วิ่งอยู่ อ่าตายไฟอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป๊ปตายไฟ
มันต้องเอาเขียวว่ะไอ้เหี้ยตีไม่เข้าอ่ะ
เฮดมาแล้วอ้าวเป๊ปโง่ถัดเลย กูเก็บหมดกูเก็บหมดกูบอกเลย
อุ้ยเสียกูเก็บสองเลยสัตว์
เก็บหมด
ยึดเคกูเก็บสองเอาวะตอนนี้ครับพีเดเตอร์ครับเจาะเจาะเจาะหนึ่งเจาะสองนั่นเลยครับโอ้โหสมัคดาวไปแต่ตอนนี้กาเดเตอร์กำลังไล่ครับตอนนี้กาเดเตอร์กำลังไล่แล้วไงครับแล้วไงโอ้มีตัวช่วยครับไม่ตัวช่วยแล้วตอนนี้ไม่วอนะโอ้โหแล้วตอนนี้ก็โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> แม่งหายไปไหนตรงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยพีเดมึง
ไอ้สันเพชร
มึงออกไม่ได้ใช่ไหมพีเด สัตว์เลย กูพากไม่ทันเลยเหี้ย